สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมเฒ่าบรรเทิงนะครับ วันนี้ผมก็จะได้นำเสนอ เรื่องราวที่เป็น ความรู้นะครับ เกี่ยวกับหลวงพ่อจง พุทธสโรนะครับ ก็เป็นอดีตเจ้าวาดวัดหน้าต่างนอกนะครับ ในช่วงพ.ศ. 2415 ถึงพ.ศ. 2508 นะครับ ติดตามมาได้เลยนะครับ ก็จะกล่าวถึงประวัติของหลวงพ่อจงนะครับ อย่าง พอสังเขปอย่างพอย่อๆนะครับ ก็หลวงพ่อจงท่านก็เป็นชาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นชาวอำเภอ อยู่ที่บางไทรนะ บิดาท่านชื่อยอดนะ มารดาก็ชื่อคลิปนะครับ แล้วก็ท่านได้บวชเณร เมื่อตอนอายุ 11 ปี บวชที่วัดหน้าต่างในนะครับ แล้วก็พอมีอายุ ที่จะครบบวชได้ ท่านก็บวชนะครับ ก็ตอนที่ท่านบวชก็ บวชที่ ครับที่วัดหน้าต่างในนี่แหละนะครับ ก็มี หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อินวัดหน้าต่างนอกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์โพ วัดหน้าต่างใน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วก็ การบวชในครั้งนั้นนะครับ ท่านก็ได้รับฉายาว่าพุทธสโรนะครับ ในขณะที่ท่านบวชอยู่ที่ วัดหน้าต่างในนี้นะครับ ท่านก็ได้ศึกษาศิลปะวิทยาคม ศึกษาพระธรรม วินัยนะครับ แล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การ ฝึกวิปัสสนากรรมฐานตลอดจน เวทมนต์คาถาต่างๆนะครับ กับ หลวงพ่อสุนและอาจารย์โพนะครับ ซึ่งเป็น เกจิอาจารย์ ที่เรืองเวทนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ในปีพ.ศ. 2475 ถึงปี 2483 ก็เกิดสงครามอินโดจีนนะครับ ก็ชื่อเสียงของท่านก็เป็นที่รู้จักกัน รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยได้สร้างวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็แจกจ่ายให้กับตำรวจทหาร ที่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลที่ท่านได้สร้างขึ้นก็ประกอบไปด้วย เสื้อยันสีแดง ตะกรุดโทนตะกรุดคู่12 ดอกตะกรุดคู่24 ดอก แล้วก็พระเครื่อง เหรียญปั๊มโลหะปี 2484 แล้วก็ 2485 เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับท่านยังได้รับนิมนต์นะครับ ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์พศโค้ง ก็เป็นเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อจงนะครับ เป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับเหรียญนี้ ก็สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2485 นะครับ เป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับ มีหูในตัวนะครับ ด้านหน้าโดยรอบตกแต่งด้วย ลวดลายกนกนะครับ ตรงกลางก็เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อจง เต็มองค์นะครับ นั่งแบบ นั่ง โดยก็ นั่งแบบ มารวิชัยนะครับนั่งแบบมารวิชัยนะครับ ก็ไม่มีอาสนะรองรับนะครับ มีอักขระขอม5ตัว นะครับ รอบ นะครับตัวรอบรูปนะครับ อักขระทั้ง5ตัวก็มีคำว่า นะโมนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ เห็นไหมครับนะโมพุทธายะนะครับ ก็ อันเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับนะโมพุทธายะนะครับให้เห็นชัดๆนะครับ นี่คือ ด้านหน้านะครับด้านหน้า นะครับนี่นะครับเอาทีนี้มาดูด้านหลังด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงกลางก็เป็นยันนะครับยันสี่ทิศ สี่มุมนะครับ เรียกว่ายันสี่ทิศสี่มุม ด้านบนก็เป็นภาษา เป็นอักษรไทยว่าที่ระลึกที่ นะครับที่ระลึก นะครับ ไปดูด้านล่างนะครับด้านล่างก็หลวงพ่อจง 2485 นะครับ ก็โดยทั่วไปนะครับด้านหลังก็แบ่งเป็น2พิมพ์คือพิมพ์พศโค้งแล้วก็พิมพ์พศตรง แต่สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นพิมพ์พศโค้งนะครับ นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ หลวงปู่ ปั้นวัดพิกุลซึ่งเป็นสุดยอดพระเกจิชื่อดัง ในยุคนั้นนะครับก็ได้ ถ่ายทอดวิทยาการ เกี่ยวกับเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานให้กับ หลวงพ่อจงด้วยนะครับ หลวงพ่อจงพุทธสโลก็คือหนึ่งในสี่พระอาจารย์เกจิ ชื่อดังนะครับ ในช่วงสงครามอินโดจีนนะครับ ช่วงนั้นก็คือ มีจาจงคงอีนะครับ ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ